สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเปิดเกมส์นะครับมีเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์มวยไทยนะครับกีฬาที่นำรายได้มหาศาลเข้าสู่ประเทศไทย แล้วก็ไปดูผลงานของนักกีฬาไทยนะครับมีทั้งแบดมินตันไชน่าโอเพ่น รวมถึงผลการแข่งขันไทยลีกแล้วก็พรีเมียร์ลีกวันเสาร์จะมีเกมใหญ่ด้วยครับ
เริ่มกันที่ฟุตบอลไทยลีกเมื่อคืนที่ผ่านมามี1คู่ครับแชมป์เก่าบุรีรัมย์ได้ประตูขึ้นนำสุโขทัยนาทีที่ 21 ลูคัสคริสปิมโดนทำฟาวล์ในเขตโทษครับและเป็นคริสปิมลุกขึ้นมายิงไม่พลาดบุรีรัมย์นำ 1-0 ในครึ่งแรก ครึ่งหลังปราสาทสายฟ้ามาได้ประตูที่2นาทีที่ 83 ดาวรุ่งอย่างธนกฤษโชติเมืองปักเปิดให้กับเกียเม่บิโซลี่ยิงประตูย้ำชัยชนะบุรีรัมย์ชนะสุโขทัย 2-0 แข่ง 11 นัดมี 27 คะแนนตามหลังจ่าฝูงแบงคอกยูไนเต็ด 3 คะแนนแต่บุรีรัมย์ยังแข่งน้อยกว่า 2 นัด ส่วนสุโขทัยอยู่ที่ 6 แข่ง 14 นัดมี 20 คะแนนครับ ส่วนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคือวันเสาร์มีเกมใหญ่ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้รองจ่าฝูงจะเจอกับสเปอร์ เจ้าทีมแมนซิตี้ของกุนซือเป๊ป กัวร์ดิโอลาที่เพิ่งขยายสัญญาคุมทีมออกไปจนถึงปี 2027 ผลงานของเรือใบสีฟ้าช่วงหลังไม่ดีครับทำสถิติแพ้ 4 นัดติดต่อกันเป็นครั้งแรกในการคุมทีมของเป๊ปทำให้ตามหลังจ่าฝูงลิเวอร์พูล 5 คะแนน ความพร้อมเกมนี้ยังจะขาดออสการ์บ๊อบและโรดรีที่พักยาว แต่ในรายของแจ็ค กรีลิช เควินเดอบรอยนาธานอาเก้ รวมถึงฟิลโฟเดนกลับมาซ้อมได้แล้วเหลือแค่เช็คความฟิตก่อนลงสนามเท่านั้น ขณะที่เออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์ดาวซัลโวของลีกยิงไปแล้ว 12 ประตูก็พร้อมลงล่าตาข่ายเหมือนเดิม ทางด้านสเปอร์ของเฮดโค้ชอันเก้ ปอสเซโคกลูฟอร์มไม่ดีเหมือนกันครับแพ้ 2 นัดติดในทุกรายการ ความพร้อมเกมนี้ไก่เดือยทองจะหมดสิทธิ์ใช้งานโรดริโก เบนทานคู โดยสมาคมฟุตบอลอังกฤษลงโทษห้ามลงสนาม 7 นัดจากกรณีพูดจาเหยียดกัปตันซนฮึงมินแบบไม่ได้ตั้งใจครับ ส่วนที่บาดเจ็บอยู่ก็คือริชาริซอนและมิกกี้ฟานเดอร์เฟน ขณะที่ตัวหลักที่เหลือก็พร้อมลงสนามนำโดยเดยานคูลูเชฟกี้เบรนแนนจอห์นสัน ซนฮึงมินกัปตันทีมและโดมินิกโซลันกี้ คู่นี้เจอกันในศึกคาราบาวคัพเมื่อ 3 สัปดาห์ก่อนเป็นสเปอร์เอาชนะแมนซิตี้ 2-1 สำหรับพรีเมียร์ลีกวันเสาร์คู่แรกจะเป็นเลสเตอร์พบกับเชลซีอันดับ 3 จากนั้นจะมีอาร์เซนอลอันดับ 4 เจอกับฟอเรสต์อันดับ 5 ทั้ง 2 ทีมมี 19 คะแนนเท่ากับเชลซีครับ ส่วนคู่สุดท้ายวันเสาร์แมนเชสเตอร์ซิตี้จะพบกับสเปอร์เตะกันเที่ยงคืนครึ่งตามเวลาประเทศไทยครับ ไปดูการแข่งขันแบดมินตันไชน่ามาสเตอร์ระดับเวิลด์ทัวร์ 750 ที่เมืองเซินเจิ้นสาธารณรัฐประชาชนจีน ในประเภทชายเดี่ยวรอบ 8 คนสุดท้ายวิวกุลวุฒิวิทิสารมือ 5 ของโลกดวลกับฉียู่ฉีมือ 1 ของโลกจากจีน ก่อนหน้านี้ทั้งคู่พบกันในรอบก่อนรองชนะเลิศโอลิมปิก 2024 และเป็นวิวกุลวุฒิชนะไปในครั้งนั้น 2 เกมรวด ปรากฏว่าแมตช์นี้เกมแรกเป็นไปอย่างสูสีครับก่อนที่ฉียู่ฉีจะชนะไป 21-18 เกม 2 ฉียู่ฉีชนะขาดไป 21-8 ทำให้กุลวุฒิแพ้มือหนึ่งของโลก 2 เกมรวดตกรอบ 8 คนสุดท้ายอย่างน่าเสียดาย ส่วนในประเภทหญิงเดี่ยวเมสุพนิดาเกตทอง มือ 10 ของโลกจากไทยโชว์ฟอร์มเฉียบขาดครับเอาชนะเหยาเจียหมินมือ 13 ของโลกจากสิงคโปร์ 2 เกมรวด 21-14 และ 21-17 สุพนิดาผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปดวลกับเกาฟังเจียนักแบดมินตันเจ้าถิ่นจีนมืออันดับ 28 ของโลกที่เอาชนะพรปวีช่อชูวงของไทย 2 เกมรวด ก็ส่งแรงใจเชียร์เมสุพนิดาเกตทองกันครับจะแข่งขันรอบรองชนะเลิศไชน่ามาสเตอร์วันนี้
ขณะที่การแข่งขันวอลเลย์บอลอาชีพของไทยเปิดฉากฤดูกาลใหม่แล้วเมื่อวานนี้ในชื่อมาดามหลุยส์วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก โดยสัปดาห์แรกนี้แข่งกันที่เดอะมอลล์บางกะปิ มีคุณสมพรใช้บางยางนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยคุณหลุยส์เตชะอุบลร่วมในพิธีเปิด คู่เปิดสนามประเภททีมชาย ประเสริฐนิกรกุลเสื้อสีครีมทีมน้องใหม่ที่นำโดยเจมส์จิรายุรักษาแก้วอดีตทีมชาติ แพ้ให้กับปลูกปัญญาขามทะเลสอ3เซตรวด แบบสนุกสูสีทั้ง3เซต 26-28 20-25 และ 19-25 สำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกสัปดาห์แรกจะแข่งขันอีก2วันครับในวันนี้และวันพรุ่งนี้ที่เดอะมอลล์บางกะปิ ทางด้านวงการเทนนิสไทยหวังจะหาดาวดวงใหม่เหมือนในอดีตครับ โดยล่าสุดมีการเลือกตั้งนายกสมาคมคนใหม่ปรากฏว่าคุณสุชัยพรชัยศักดิ์อุดมได้เป็นนายกสมาคมสมัยที่2ติดต่อกัน โดยคุณสุชัยเผยว่าจะใช้ความสามารถทุกอย่างเพื่อพัฒนาเทนนิสไทย พยายามหาช้างเผือกขึ้นมาให้เหมือนยุคของบอลพลดอศรีชาพันธ์และทัมมี่ธรรมรินทร์ธนสุการ โดยขณะนี้ไทยเรามีนักเทนนิสติดท็อป 100 เยาวชนโลกแล้ว จะพยายามดึงงบประมาณจากภาครัฐและเอกชนเข้ามาสนับสนุนให้มากขึ้นครับ
ส่วนปีหน้ากีฬามวยไทยซอฟต์พาวเวอร์จะถูกยกระดับขึ้นไปอีกครับโดยเมื่อวานนี้คุณพิมลศรีวิกรเป็นประธานประชุมคณะอนุกรรมการอุตสาหกรรมด้านกีฬาครั้งแรกสานต่อโครงการต่างๆจากปีงบประมาณ 2567 ที่ประสบความสำเร็จเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจได้ถึง 2,334 ล้านบาท โดยในปี 68 คณะอนุกรรมการอุตสาหกรรมด้านกีฬาเปิดงบประมาณที่ใช้ในโครงการต่างๆสำหรับมวยไทยสูงถึง 640 ล้านบาทสร้างกิจกรรมมากมายครับพร้อมชูครูมวยไทยที่ผ่านการอบรมทั่วประเทศมากถึง 500 คนไปเปิดสอนให้กับผู้ที่สนใจเรียนมวยไทยแบบฟรีๆครับคาดจะมีนักชกมือใหม่เพิ่มขึ้นถึง 100,000 คน พร้อมกับเดินหน้าโครงการโรดโชว์มวยไทยมาสเตอร์คลาสที่เป็นตัวชูโรงดึงนักท่องเที่ยวมาประเทศไทย ทั้งกินนอนเที่ยวเรียนมวยไทย ขณะเดียวกันก็เตรียมจัดการแข่งขันมวยไทยลีกในประเทศอีกด้วยครับ
นั่นก็เป็นนโยบายของภาครัฐนะครับที่จะผลักดันมวยไทยให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ในขณะที่จังหวัดเชียงใหม่ที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดหมายหนึ่งที่ชาวต่างชาติมาท่องเที่ยวมากินอาหารมาสัมผัสบรรยากาศที่ภาคเหนือรวมถึงเรียนมวยไทยด้วยครับ
ที่ครูดามยิมมวยไทยตั้งอยู่แถวคูเมืองเชียงใหม่เพิ่งสร้างได้ไม่นานครับแต่ก็เริ่มมีชาวต่างชาติและคนในพื้นที่เข้ามาเรียนกันแล้ว หลังได้ข้อมูลจากโลกออนไลน์ ดามศรีจันทร์อดีตนักกีฬาต่อสู้ทีมชาติไทยมีประสบการณ์ทั้งคาราเต้เทควันโดและมวยไทยมาสอนมวยไทยที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งการเปิดยิมมวยไทยไม่ใช่ใครคิดจะเปิดก็เปิดได้เลยครับ ต้องได้รับการรับรองจากการกีฬาแห่งประเทศไทยก่อน
พอเราสร้างเสร็จปุ๊บเราก็ทำหนังสือนะครับทำ เรื่องเข้าไปที่การกีฬาแห่งประเทศไทยแล้วก็ให้เขามาประเมินก็จะมีเจ้าหน้าที่มาการประเมินนะครับเราก็นั่นแหละครับคือว่าเขา ถ้าค่ายมวยเราได้รับรองมาตรฐานต่อไปเนี่ยการกีฬาแห่งประเทศไทยก็จะมีงบประมาณสนับสนุนเช่นอุปกรณ์เช่นอะไรต่างๆที่จะเข้ามาถึงเราครับ
ทั่วทุกภาคของไทยล้วนมีครูมวยไทยซึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่ก็เพียบพร้อมด้วยแหล่งท่องเที่ยวและยิมมวยไทยดึงดูดนักท่องเที่ยว อย่างที่เห็นนะครับไม้ชาวอาลเบเนียมาประเทศไทยได้2 เดือน ตั้งใจมาเรียนมวยไทย ไม้ก็หวังว่าจะได้ขึ้นชกมวยไทยสมัครเล่นสักวันหนึ่ง
Muay Thai, it's the best martial art sport for me. A way to be active. So I choose to come here and stay 2 months.
พอผมไม่ได้สัมผัสกับ นักท่องเที่ยวได้มาลอง survey สถานที่ดูผมว่า เรื่องบรรยากาศเรื่องอะไรเงี้ยต่างๆคืออากาศมันดีครับผมครับคือที่สอบถามเขาดูนะครับเขาบอกว่ามวยไทยเนี่ยเป็นศิลปะที่ใช้ได้ทุกอย่างคือหมัดเท้าเข่าศอกเขาบอกมีเสน่ห์แล้วเป็นเขาเรียกว่า the best ของศิลปะป้องกันตัวจริงๆครับ
สำหรับครูดามยิมมวยไทยที่คูเมืองเชียงใหม่ จะต้อนรับคณะการกีฬาแห่งประเทศไทยมาตรวจเยี่ยมในวันนี้ พร้อมด้วยยอดมวยอันดับต้นๆแห่งยุคอย่างซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้า จะมาสอนชาวต่างชาติและสอนเยาวชนในภาคเหนือของไทยให้ได้เรียนมวยไทยแบบฟรีๆในวันนี้ครับ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับจะดูบรรยากาศนักมวยเบอร์ต้นๆของประเทศไทยนะครับจัดเวิร์กช็อปที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ติดตามควันหลงฟุตบอลในต่างประเทศนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังจบคู่บิ๊กแมตช์แล้วก็ดูความเคลื่อนไหวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับจะแข่งขันในวันอาทิตย์ประเดิมกุนซือใหม่อย่างรูเบนอโมริมเดี๋ยววันพรุ่งนี้มาว่ากันต่อในเปิดเกมส์ครับวันนี้ผมณัฐวัฒน์ อิงควิธาลาไปก่อนสวัสดีครับ